ว่ายไปเกาะเร็ว พายไปเกาะเร็วมึงไปเร็วไปเร็วพายเร็ว
ว่ายดิ
ขอโทษนะ ทรัพยากรมึงเยอะขนาดไปเกาะเลยเหรอ
จริง
แล้วแม่งข้ามกลางคืนไม่ได้ด้วยเหี้ยอาหารก็ไม่มีจะแดก
ว้าว กูไอ้เหี้ย
โอ้ชีวิต
โอ้จมไอ้เหี้ย
ขนาดเสียงเจ็บไม่ยังแหลกเลยอะ
<laughs> กูเชื่อแล้วมึงแหลกจริงเพื่อนกูขอโทษ
ฟันเดย์มันปิดก่อนเหรอ อ่ะ
ไอ้มันมีประตูเพื่ออะไรวะกูแม่งไม่เคยเห็นคนเคาะประตูแต่ต้นเกมไอ้เหี้ย เพื่อเหี้ยเลยวะ เราต้องทำที่ปลูกผักเลยวะ มึงทำหน่อยดิ
มึงนี่ใคร
มึงทั้งคู่อะ แล้วมึงเผามันเลยเหรอมึงไม่ปลูกก่อนเหรอ
ไม่เป็นไรหรอก จะแดก
ก็หิวอ่ะ
<laughs>
กินก่อนเลย
แล้วแล้วเราจะใช้ชีวิตต่อยังไงถ้ามันไม่มีมัน มึงมึงได้คิดด้วยไอ้สัตว์
ค่อยไปคิดทีหลังก็ได้
อิ่มทิพย์เหรอไอสัตว์ เศร้าชิบหายทำไมมันเข้มเลยขนาดนี้วะ
เฮ้อ
อีฟาวเดอร์
ไอ้เหี้ยแล้วแล้วตรงนี้มันเป็น
อ้า
<laughs> สิ้นหวังจังวะ
มันหัวเดียวของกู เดี๋ยวความพยายามของกูแม่งสูญเปล่าไอ้เหี้ย เพราะมันมีประตูปะวะ
<laughs> ทุบอีประตูนี่
เพราะมันมีประตู ทุบออกไปได้ไหม
โอ้โหไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้ฉลามมากัดของกู
ฉลามว่ากัดอาหารกูทำไมเนี่ยไม่กัดเดียวมันไอ้เหี้ย
เราไม่มีอะไรแดกแล้ว <laughs> วันหัวเดียวของมึง
มันไม่เหลืออะไรแล้วมึง
ใครไม่ถือแตงโมวะมึงเก็บเมล็ดไปด้วยนะ
แล้วมันคราฟยังไงอ่ะมันเอาเอาเมล็ดออกยังไงอ่ะ มันมีแต่ให้อีทอ่ะกูไม่อยากอีทอ่ะกูอยากปลูกอ่ะ
กูภูมิใจตัวเพื่อนกูเพื่อนกูอยากปลูกว่ะ
Need fresh water อ๋อยกูลืมน้ำเลยมึงราดน้ำสิ
ปกติ
ไม่มีแก้วอีกโอ้ชีวิตโอ้ปลูกผักทั้งทีไม่มีเหี้ยอะไรเลย
มีแต่หีกับรอยยิ้มอีกอะ
นี่ไงก็ฝนตกเนี่ยอยากจะ need fresh water เหี้ยอะไรเป็นยาอ่อนนะมึง
เอาก็มันไม่บริสุทธิ์ไง
ไม่บริสุทธิ์เหี้ยอะไรอะน้ำทะเลบริสุทธิ์มากมั้งเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เอากูตกปลาให้พวกมึง เราต้องมีอะไรกินอยู่วะ ใช่ไหม เสียงอะไรอะ
สัตว์
มึงไม่ต้องสมจริงขนาดไหนก็ได้ แล้วใครไม่ปลูกดอกไม้วะ
โอ้
กูไม่เล่นแม่งเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
แล้วโจรตายกันหมดมึงปลูกดอกไม้ไอ้เหี้ย